ดราม่ารับย้ายช่องโบว์ เมลดาโดนแซะใส่ชุดเหมือนญาญ่า
ไอซ์ อภิษฏาเปิดใจเคลียร์หลังถูกจับตา return รักไฮโซหลวง
คำติดหูสายฟ้าพายุถูกใจชาวเน็ตจนขึ้นเทรนด์ Twitter
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับหญิงและนิวในเช้าวันนี้นะคะกับ Good Morning Inside เช้าข่าวบันเทิงค่ะ
ใช่แล้วนะคะ ติดตามพวกเราได้ทั้ง สาม ช่องทางเลยค่ะ True Insight เอช ดี True for You และ True ไอ ดี ค่ะ
หันไปดูมุมมันไม่ค่อยคุ้นยังไงก็ไม่รู้ ดูสิ
เราต่างคนต่างรู้สึกว่าแปลกตากันเองเพราะเจ๊หญิงก็เปลี่ยนสีผม
เออถูก
ครั้งนี้ก็มีหน้าม้าปังปอนขึ้นมา
อ่ะถูก คือด้วยความที่ว่าแบบขี้เกียจไปเติมสีผมบ่อยๆไง ก็เมื่อวานนี้ก็เลยเข้าไปเอาให้ธรรมชาติที่สุด
ค่ะ อ่า
ก็เลยได้มาเข้มๆอย่างนี้
สรุปผมงอกมาเป็นน้ำตาลสว่าง
เพราะว่าเสียไปแล้วใช่ไหมเสียไปถึงรากผม
เรียกว่าฟอกไปถึงรากแล้วนะคะเออ
นั่นน่ะสิเอาวันนี้มาเริ่มต้นกันนะคะกับข่าวคราวของคุณนุ๊ก สุทธิดา เมื่อวานนี้รายงานไปว่าเธอเข้าผ่าตัดไทรอยด์ใช่ไหมแต่ตอนนี้เนี่ยก็ออกมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็พูดได้แล้วค่ะ
ค่ะ อืม
ทำเอาหลายคนอดเป็นห่วงไม่ได้หลังจากที่นุ๊ก สุทธิดาออกมาเปิดเผยว่ากำลังเตรียมเข้าผ่าตัดเกี่ยวกับลำคอซึ่งอาจมีความกระทบกระเทือนเรื่องเส้นเสียงพร้อมกับอัดคลิปร้องเพลงโลกทั้งใบให้นายคนเดียวก่อนเข้าห้องผ่าตัดโดยระบุข้อความว่าฝากเสียงไว้ก่อนเผื่อเสียงแหบหรือหายซึ่งแฟนๆก็เข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก ล่าสุดหลังการผ่าตัดผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนุ๊ก สุทธิดาก็โพสต์ภาพตัวเองชูสองนิ้วยิ้มแย้มสดใสแม้จะมีร่องรอยของผ้าพันแผลอยู่นะคะข้อความระบุว่าฟื้นแล้วค่ะทานได้พูดได้ค่ะขอบคุณพี่หลุยดาราวิดีโอและพี่หน่อยนะคะสำหรับดอกไม้ขอบคุณกำลังใจค่ะ แล้วก็แฮชแท็กหมอเก่งมากตั้งแต่คุณหมอวางยาไปจนถึงคุณหมอผ่าตัดและคุณหมอศัลยแพทย์ไม่ทำให้รู้สึกทรมานแต่อย่างใดตั้งแต่เข้าห้องผ่าตัดจนออกมาขอบคุณค่ะ พอเห็นภาพนี้นะคะแฟนคลับหลายคนก็รู้สึกโล่งใจไปตามๆกันพร้อมกับเข้ามาเขียนข้อความอวยพรให้นุ๊ก สุทธิดาหายป่วยและฟื้นตัวได้ไวๆรวมถึงแนะนำให้คุณแม่นุ๊กงดใช้เสียงชั่วคราวด้วยความเป็นห่วงค่ะ เมื่อวานนี้มีข่าวบอกว่าแม้กระทั่งสามีกับลูกๆก็ไม่ต้องมาเยี่ยมเพราะมันผ่าตัดเล็กแป๊บเดียวจะได้ไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่อะไรแบบนี้
ค่ะ อืม สตรองมากจริงๆนะคะ
อืม
ปกติเราผ่าฟันคุดนี่ชวนมาทั้งบ้านเลยนะคะให้กำลังใจ
โอ้โห ตายแล้วมากันทั้งขบวนเลยอย่าเรียกว่าทั้งบ้านใช่ไหมมีกลองยาวด้วยไหม
ใช่ มีกองยาวแล้วมีคนรำด้านหน้าดำแถมแถมอย่างนี้ด้วยนะ
<laughs> เดี๋ยวรอดูเออขอบัตรเชิญด้วยนะ
เออ ได้ น่าจะเป็นผ้าป่าแล้วค่ะ ตอนนี้น่าจะไม่ใช่การถอนฟันคุดนะคะ มากันที่คุณโบเมลดาบ้างหลังจากที่ชัดเจนแล้วว่าย้ายช่องแล้วจริงๆ
อืม
เจอดราม่ารับน้องใหม่ซะหน่อยกับการใส่ชุดมีคนแซะบอกว่าเนี่ยตั้งใจใส่เลียนแบบญาญ่าหรือเปล่าค่ะ นักแสดงสาวหน้าหวานโบเมลดานะคะก็โดนดราม่ารับน้องใหม่เข้าซะแล้วละค่ะ หลังจากเพิ่งจะย้ายไปซบอกช่องสามแล้วก็มีข่าวนะคะว่ากำลังจะลงละครใหม่ประกบพระเอกที่เป็นตัวท็อปอย่างคุณณเดชน์คูกิมิยะนั่นเอง โดยดราม่านี้นะคะเกิดขึ้นทันทีที่เจ้าตัวโพสต์ภาพล่าสุดลง Instagram ส่วนตัว ตั้งใจจะช่วยโปรโมทมือถือยี่ห้อหนึ่ง แต่ว่ามีชาวเน็ตบางส่วนค่ะก็ไปโฟกัสชุดของสาวโบที่สวมใส่นั่นเองนะคะ ซึ่งชุดดังกล่าวเนี่ยก็มีความเหมือนกับชุดที่สาวยาย่าใส่มาแล้วก่อนหน้านี้ ก็เลยมีข้อความแซะเบาๆประมาณว่า เฮ้ย นี่มันชุดเดียวกับพี่ย่าเอ่อที่พี่ย่าใส่ลง ไอ จี ไปไม่นานนี้เลย ฮ่าฮ่าฮ่าน้องโบ แล้วก็แฮชแท็กโคฟมาเหรอจ๊ะ ซึ่งเจ้าตัวก็ตอบกลับไปแบบสวยๆนะคะ บอกว่า ไม่ได้โคฟค่ะ ถ้าโคฟเนี่ยต้องทำท่าเดียวกันด้วยนะคะ ชุดนี้ costume หามานะคะ ใส่ถ่าย เอ็ม วี ขอบคุณค่ะ
เอาจริงๆเรื่องชุดซ้ำนี่ปกติแหมแบรนด์เขาก็ส่งให้ดาราทุกคนไงใช่ไหมล่ะคนที่แบบ
อืม ค่ะ ใช่ ถ้าช่วงนี้ดูรายการเราก็ซ้ำเหมือนกัน
<laughs> อันนั้นไม่ใช่ไม่มีใครหามาให้เหรอคะ
หาเอง
ชุดวน
เริ่มหมดแล้ว
หมดบ้านแล้วอะเอาจริงอะโอ
คุณผู้ชม้แบบว่าทนทนดูไปก่อนช่วงนี้
ใช่ ในรายการเราก็จะมีความไม่เข้ากัน
ค่ะ
และ
เรียกว่าเป็นสไตล์ที่ชัดเจนของตัวเอง
ซ้ำๆ
อาจจะมีวันดีคืนดีเอาซิปหลังมาไว้ซิปหน้า
ประจำ แหมเมาส์ตัวเองเนอะเมาส์คนอื่นไม่ได้นะคะแต่เมาส์คนนี้ได้เหมือนกันนะคุณไอซ์
ค่ะ ใช่
อภิษฏาเพราะมีข่าวตั้งแต่ตอนนู้นแล้วว่ามีภาพคู่ไม่ใช่ภาพคู่ภาพหมู่
อืม ค่ะ
แต่เธอดันยืนข้างๆคุณหลวงไงคนก็จับประเด็นว่าเอ้ย
อืม
return รักหรือเปล่านู่นนี่นั่นนะคะรวมถึงเรื่องราวของการที่แบบว่าเดทใครทำไมต้องมีชื่อไฮโซนำหน้าตลอดเวลา
ค่ะ เออ
อืมเนอะไปดูคำตอบของเธอค่ะ
เราสามารถเอาคำว่าไฮโซใส่ใครได้บ้างอะไฮโซหญิงอย่างงี้ได้ไหมอ่าได้
อ่ะได้ ไฮโซนิว
เอ้ยดูขัด
<laughs> เป็นอีกหนึ่งสาวที่ถูกจับตามองเรื่องความรักหนักมากสำหรับสาวสวยขวัญใจหนุ่มๆไอซ์ อภิษฏาล่าสุดนะคะก็มีคนจับตา return รักเก่ากับไฮโซหนุ่มหลวงพสุลิปตะพัลลภนะคะหลังหวนกลับมามีภาพร่วมเฟรมกันอีกครั้งแฟนๆก็ลุ้นค่ะแต่สาวไอซ์นะคะก็ไม่ปล่อยให้สงสัยเพราะออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกผ่านรายการว่าตอนนี้โสดสนิทไม่ได้ return แล้วก็ยังเปิดใจถึงกระแสดราม่าต่างๆที่ออกมาทั้งที่บอกว่าเจ้าตัวเป็นคนติดหรูชอบชีวิตไฮโซ ทำดีสร้างภาพแล้วก็อีกมากมายค่ะ โดยมีส่วนหนึ่งนะคะที่พิธีกรถามว่าไอซ์กับคำว่าแฟนต้องมีคำว่าไฮโซ ทุกคนเลยเหรอ คุณไอซ์ตอบนะคะบอกว่าเนี่ยจำกัดความคำว่าไฮโซของแต่ละคนนะมันต่างกัน บางคนอาจจะต้องมองว่านามสกุลนั้นนี้ถึงจะเป็นไฮโซ หรือบางคนบอกว่าแค่ใช้ชีวิตมีรถสปอร์ตคนนี้ก็เป็นไฮโซแล้ว หรือบางคนแค่ถ่ายรูปลง ไอ จี ชีวิตดีหน่อยก็เป็นไฮโซ จริงๆทุกอย่างเนี่ยไอซ์ว่ามันคือไลฟ์สไตล์มากกว่านะคะ ซึ่งก็ไม่ผิดค่ะถ้าวันนี้เราใช้ชีวิตกินส้มตำข้างทาง แต่ก็มีวันที่เราอยากให้รางวัลชีวิตตัวเองด้วยการไปเที่ยวดีๆ ทานอาหารดีๆ และจะผิดไหมถ้าคนข้างกายเราสามารถไปด้วยกันได้
ล่าสุดนะคะก็มีข่าวออกมานะคะว่ากลับไปคบกับแฟนเก่านะคะเธอบอกว่าไม่มีอะไรเลยจริงๆถ้าหมายถึงคุณหลวงนะคะเราเป็นเพื่อนกันจริงๆรู้จักกันมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ด้วยความที่หลวงเขาเนี่ยไม่ได้มีไม่ได้คิดอะไรก็เลยลงรูปลงใน ไอ จี เป็นเรื่องปกติถ้ามันเป็นตามข่าวว่าหลวงมีแฟนแล้วไฮโซหนุ่มมีแฟนแล้วแล้วเราเป็นมือที่สามเข้าไปยุ่งเนี่ย หลวงเขาจะลง ไอ จี ทำไมนะคะถามเลยว่าข่าวต่างๆเนี่ยที่ออกมาคุณโดนใบสั่งหรือเปล่าคุณไอซ์งงเลยนะคะบอกว่าใบสั่งคืออะไรคะก็เลยอธิบายต่อบอกว่าเหมือนกับโดนคนแกล้งหรือว่าคนกล่าวหาหรือว่าต้องการจะทำร้ายนะคะเธอบอกว่าไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าช่วงที่ผ่านมายอมรับว่ามีอะไรมาบ่อยๆเนอะแต่สำหรับไอซ์เนี่ยคิดว่าต้องมีคนที่ไม่ได้เชื่อทุกข่าวพอเราอ่านก็มีทั้งคนคอมเมนต์ที่ดีบ้างไม่ดีบ้างซึ่งก็มีคนที่เข้าใจเราว่าอย่าเพิ่งไปเชื่อไปตัดสินอะไรง่ายๆแค่นั้นเองโดยส่วนตัวเนี่ยเราแรกๆที่ไปจมอยู่กับมันมากๆเราเองก็สุขภาพจิตเสียเหมือนกันนะที่ไม่รู้ว่าต้องอธิบายตัวเองยังไงแต่ตอนนี้นี่ก็คือปล่อยผ่านขำๆไปค่ะ
อืม
อืม
แหมคนสวยคนโสดใครๆก็จับตามองไงใช่ไหมล่ะ
ใช
อื่
นะคะแล้วด้วยคนที่แบบว่าเป็นอดีตคนรักเนี่ยก็จะมีไฮโซไฮโซไฮโซมาตลอดก็เลยจะแบบเป็นโดนพุ่งเป้าก่อนตลอดเลย
ม อ่ะถูก เนอะคนธรรมดาที่ไม่กล้าไม่ไม่ใช่เป็นไฮโซก็ไม่กล้าไง
หรือจะเป็นแนวโลโซบ้างเสกโลโซ
<laughs> ผ่านพี่การไปก่อน
โอเค
มาที่ข่าวเศร้าดีกว่านะคะกับงานศพนะคะของพี่เติมชนินทรนั่นเองค่ะ
อืม
บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจแล้วก็เสียดายที่วงการบันเทิงสูญเสียบุคคลคุณภาพ เติมชนินทรประเสริฐประสาท ผู้กำกับผู้เขียนบทและครูสอนการแสดงที่ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองในวัย ห้าสิบเก้า ปี โดยพิธีรดน้ำและสวดพระอภิธรรมศพคืนแรกที่วัดอุทัยธาราม มีบุคคลในวงการบันเทิงไปร่วมงานเป็นจำนวนมาก อาทิคิงสมจริง แอนทองประสม หน่องอรุโนชา ป้าแจ๋วยุทธนา เบลล่ารานี ป้องนวัด ปีเตอร์คอป ตุ๊กจันจิรา จ่ายศศินี และอีกมากมาย หน่องอรุโนชาผู้จัดละครมากฝีมือเป็นอีกคนที่ร่วมงานกันมากว่า ยี่สิบ ปี ได้ร่วมงานกันในแรงเงาสอง ผลงานสุดท้ายก่อนผู้กำกับคนดังจะเสียชีวิตบอกว่าพักหลังก็จะได้ยินพี่เติมบ่นเหนื่อยอยู่บ่อยครั้ง
ตกใจมาก แล้วพี่เติมก็เป็นรุ่นน้องนิเทศด้วยค่ะ ก็ได้ร่วมงานกัน ยาวนานมาก ครั้งแรกเนี่ยพี่เติมก็เขียนบทเรื่องพริกขี้หนูหมูแฮมตั้งแต่ปีสามเก้าร่วมงานกันมาประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าปี ช่วงที่ไม่สบายเริ่มไม่สบายเราก็เราก็เออถามว่าเป็นยังไง แล้วก็จนถึงปรึกษาคุณหมอก็ก็ถึงขั้นตอนที่ต้องไปผ่าตัด ช่วงนั้นเราก็เราก็มีการหยุดกันไปจนกระทั่งพักฟื้นจนกระทั่งทุกอย่างดีขึ้นนะคะ จนมาท้ายๆหลังๆเนี่ยค่ะ พี่เติมก็เริ่มรู้สึกว่าแบบ เหนื่อย พี่เติมบอกเนี่ยหายใจก็ยังลำบากเลย เดินขึ้นกระไดหรือเดินมาเนี่ยก็คือไม่ไม่ไหวแล้วนะ พี่เติมก็จะชอบบ่นว่าหายใจอ่ะก็ยังลำบากเลยนะคะ แล้วน้ำหนักก็ลดไปอย่างเยอะมาก เพราะว่าทานอะไรไม่ได้
แอนทองประสมก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ได้ร่วมงานเจ้าตัวเผยว่ามีความสนิทกันมากนับถือเป็นพี่ชายคนหนึ่งทุกครั้งที่ได้ทำงานด้วยกันก็มีความสุขมากค่ะ
แอนรู้จักพี่เติมครั้งแรกที่ทำละครเรื่องบริษัทบำบัดแค้นนะคะคือเป็นการเจอกันครั้งแรกแล้วก็ได้ทำงานด้วยกันเรื่องแรกคือสนิทกันเร็วมากคือพี่เติมเป็นคนตั้งใจแล้วก็จริงจังแล้วก็ เป็นผู้กำกับที่เก่งมากค่ะแอนเชื่อฟังทุกอย่างที่พี่เติมบอกคือเป็นการทำงานที่เรามีความสุขมากนับถือพี่เติมเป็นพี่ชายมีอะไรแอนก็จะโทรปรึกษาเรื่องงานบ้างเรื่องบทบ้างตอนแอนมาเป็นผู้จัดก็แลกเปลี่ยนสอนอะไรแอนก็คือก็คือติดต่อกันมาตลอดเรารู้อยู่แล้วว่าตอนนี้แกเป็นอะไรในแต่ละช่วงที่เราคุยกับแกรู้หมดว่าแกเป็นระดับไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเมื่อวานวินาทีที่ทราบข่าวตอนนั้น
เออมันมันก็ชาชาไปเลยเหมือนกันว่าฮะ เพราะแอนเพิ่งคุยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองอ่ะแอนขับรถอยู่แล้วเออวันนี้คิดถึงพี่เติมจังเลยอะไรเงี้ยมีช่วงหนึ่งที่พยายามจะโทรแล้วแต่มีพี่คนเขียนบทท่านหนึ่งบอกอย่าเพิ่งโทรเลยแกกำลังอยู่ในช่วงกำลังแบบย้ายโรงพยาบาลย้ายอะไรเงี้ยให้แกพักจับแขนพูดไม่ออก <laughs> ก็เข้าใจทุกอย่างอ่ะแอนว่าเข้าใจอ่ะแต่ก็แค่จับอยากจับแขนเพราะไม่ได้แตะตัวกันเลยอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะแล้วแบบเออเสียใจอ่ะ ก็เหมือนเราเราพี่ชายที่เรานับถืออะไรเงี้ยความรู้สึกมันก็จะอึ้งอึ้งนิดนึงแล้วกับ กลัวแกเจ็บไหมที่แบบมันเกิดแบบนี้เราก็รู้สึก อื้ออึง
ด้านธัญญาเรศนะคะพี่ธัญญาเผยพี่เติมเป็นทั้งครูเป็นทั้งผู้กำกับที่น่ารักทราบถึงอาการป่วยบ้างแต่ก็ไม่เคยพูดคุยกันเรื่องนี้
เก่งมากอะค่ะทั้งเขียนบทละครทั้งการกำกับทุกอย่างรู้สึกว่าพี่เติมแบบเป็นบุคลากรที่สำคัญมากของวงการไทยอะค่ะตอนที่เราเจอแกเราก็รู้ว่าแกเหนื่อยก็แค่นั้นเอง
พี่เติมเขียนบทละครให้พี่ธัญญาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
อยู่ตอนนี้
เขียนไปกี่ตอนยังไงเล่าให้ฟัง
ห้าตอนค่ะก็เป็นเป็นพล็อตเรื่องของพี่เติมเองแกก็เอามาให้เราอ่านแล้วเราก็รู้สึกเออบทละครเรื่องนี้สนุกจังเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แกแบบ แกรักมากแกแบบหวังไว้มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมีอาการค่อนข้างเยอะกินอาหารก็กินไม่ได้แบบต้องกินแบบจืดๆเหมือนมันหลายโรครุมเร้าแกอะค่ะ
ด้านคุณคิงสมจริงผู้กำกับภาพยนตร์และคุณบ๊วยนันทวานผู้เขียนบทโทรทัศน์นะคะเคยได้ร่วมงานกับผู้กำกับคนดังทั้งคู่เผยว่ารู้สึกช็อกแต่ไม่คิดว่าจะตัดสินใจแบบนี้แต่ก็เคารพการตัดสินใจของพี่เติมค่ะ
อืมก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะคะส่วนช่วงหน้าค่ะมีเรื่องของคุณแต้วมาฝากกันหลังจากที่ล่าสุดมีภาพใส่ชุดขาวออกมาหลายคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
กลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อนะคะ
กับประเด็นของคุณแต้วนั่นเองนะคะที่มีการโพสต์ภาพออกมาแล้วก็ใส่ชุดนุ่งขาวห่มขาว
อืม ค่ะ
หลายๆคนก็พยายามจะอยากรู้ว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าอยู่ดีๆเนี่ยก็ไปใส่ชุดแบบนี้ไปปฏิบัติธรรม
วันนี้ เธอออกมาบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ใช่เรื่องความรักอืม
ใช่ อืมนะคะแต่ว่าเป็นเรื่องของคุณพ่อนั่นเองค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะเราเคยได้รายงานข่าวคุณแต้วณฐพรนุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรมเป็นเวลาสามวันสองคืนที่เสถียรธรรมสถานค่ะ ล่าสุดนะคะด้านคุณแต้วได้เผยว่าระหว่างนั่งฟังการสนทนาธรรมกับแม่ชีสันสนีก็บอกว่าตนเองตั้งใจมาปฏิบัติธรรมให้คุณพ่อเนื่องจากคุณพ่อประสบอุบัติเหตุจนต้องเข้ารักษาในห้อง ซี ซี ยู ตั้งแต่วันที่ สิบ มิถุนายนและเข้ารับการผ่าตัดไปถึง ห้า ครั้งแล้วหลังจากลุ้นอาการมานานถึง สิบ วันก่อนที่คุณแต้วจะเผยข่าวดีว่าตอนนี้คุณพ่ออาการปลอดภัยแล้วค่ะ
คือคุณพ่ออุบัติเหตุรถค่ะ แล้วก็เข้า
อืม
ซี ซี ยู ตั้งแต่วันที่ สิบ มิถุนาที่ผ่านมาค่ะ ก็
อืม
สิบ วันแล้วผ่าตัดไป ห้ารอบแล้วค่ะ เมื่อคืนก็ลุ้นกันอยู่ แล้วก็ให้ เอ่อคุณแม่ชีสันสนีคุยกับคุณแม่ ก็ตอนนี้คุณพ่อก็ออกมาอยู่ ซี ซี ยู แล้วค่ะ <laughs> เย่
ต้องทำท่าอย่างนั้นต้องเยเลยลูกเราไม่ยอมจำนนเลยนะคะก็ให้คุณพ่อปลอดภัยแล้วก็เดี๋ยวถ้าเผื่อยังไงบอกใจคุณแม่นะเพราะผู้หญิงที่สามีผ่าตัดสิบวันกี่ครั้งนะ
<laughs> ห้าครั้งแล้วค่ะ
สิบวันฮะคือแต้วก็บอกว่าสิบวันเนี่ยไปดันรถเนี่ยผู้สูงวัยทั้งหลายอย่าคิดว่าตัวเองเป็นเฮอร์คิวลิสนะคะรถแล่นมาเนี่ยค่ะเอามือดันรถนะคะมันปลืดเข้ามาปึ้ง เรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
อืมแต่ว่าโอ้ยพระริยธราคุ้มครองจริงๆขอบใจลูกเดี๋ยวคุณยายส่งดอกไม้เยี่ยมเนาะจะให้แต้ว
ขอบคุณค่ะ
คุณพ่อแข็งแรงแล้วก็ดีใจด้วยจริงๆ
ใช่แล้วนะคะส่งกำลังใจให้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
มากันที่คู่แฝดต่อเลยดีกว่า
หญิงนิวนั่นเองนะคะอ๋อไม่ใช่นะคะจะเป็นคู่ของสายฟ้าพายุ
<laughs> นี่แฟนคลับตัวยงของสายฟ้าพายุเลยนะเนี่ย
ใช่ แชร์ประหนึ่งเป็นแอดมินบ้านเขาแต่ไม่ใช่
แชร์ยิ่งกว่าแม่ชมอ่ะ
จริงคือทั้งคู่น่ารักมากนะคะก็มักจะมีมีมต่างๆออกมาทำหน้าทำตาตลกก็มีน่ารักก็มี
<laughs> ค่ะ อ่ะ
รวมไปถึงคำพูดติดปาก
วันนี้เรารวบรวมมาให้แล้ว
ใช่แล้วค่ะ ต้องบอกว่าเข้าไปดูคลิปทีไรเนี่ยก็มีรอยยิ้มแล้วก็หายเครียดทุกทีนะคะสำหรับสายฟ้าพายุลูกแฝดหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่ซุปตาอย่างคุณชมพู่อารยาที่ไม่ว่าคลิปไหนๆก็กลายเป็นไวรัลไปซะหมดเลยละค่ะเพราะว่าด้วยความน่ารักไม่ว่าจะเป็นการกินขนมจีนจกข้าวเหนียวไหนจะคำคมต่างๆที่ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับเอาคำพูดออกจากหัวไม่ได้จริงๆเริ่มที่น้องพายุนะคะที่ชาวเน็ตแห่เอ็นดูเมื่อเหมือนว่าจะดูชอบอกชอบใจเวลาได้กินแถมยังกินจุกกว่าพี่สายจนพุงป่องทีเดียวค่ะรวมถึงคลิปที่พายุปั่นจักรยานพร้อมกับบอกว่า โอ้โดนตำรวจมาจับนี่นะคะโดนตำรวจจับนั่นเองนะคะซึ่งสีหน้าของพายุที่โดนตำรวจจับเนี่ยก็ทำให้เหล่าแฟนคลับก็เอ็นดูไม่น้อยค่ะ
ตัวตา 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 เขาเขาไม่มีน้องเลย เขาเขามีเขาน้อง เขามี น้องอยู่ในนี้เหรอ เขาเขาไม่มีน้องเลย เขาเขามีเขาน้อง เขามี น้องอยู่ในนี้เหรอ
หลังจากตำหมวกจับไปแล้วนะคะมาดูคลิปจกข้าวเหนียวกันบ้างนะคะดูเส้นขนมจีนสุดฟินของสองพี่น้องชนิดที่ว่าใครเห็นเป็นต้องเอ็นดูจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
เนี่ย เอาซอสไหมลูก พยายามไปหยิบซอสมาค่ะ เพิ่มความนัว
บอกไม่เอาเธอ
โอเคโอเคโอเค
ก็จะมันไม่เคยอยากอยาก
มันมีข้าวเยอะๆเอาเอาอย่างนั้นมา โอเคโอเคไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องนี่ นี่เอาไปเลยยกยกให้ยุคนเดียวเลย
เยอะยัง
กินได้สบายใจ
มาดูความน่ารักของพี่สายกันบ้างนะคะ คนนี้แฟนๆจะถูกอกถูกใจความหล่อกันไม่น้อย โดยเฉพาะสีหน้าท่าทางเล่นหูเล่นตา โอ้ยหย่อนใบสมัครเป็นแฟนกันทั้งโซเชียลเลยละค่ะ
ด้วยต้องขึ้นลิฟต์นี่
อ๋อเดี๋ยวเชสต้องขึ้นลิฟต์ใช่ไหมครับ ขึ้นลิฟต์ไปที่ไหนนะ
ที่หอยาก
อ๋อ
ที่หอยาก
อ๋อ
จะเปิดประตูด้วยวิธีอะไรครับ เอ้า เอ้า ไม่ได้สิสายฟ้า
Feeling มาร้อยเลยแหละค่ะ แต่ว่าคลิปที่ดูจะไวรัลสุดนะคะจนหลายคนนำไปเป็นคำพูดติดปากคือคลิปที่พี่สายฟ้าพายุพูดประโยคเด็ดที่ว่า พายุหรือเปล่าพายุไม่น่ารักหรือเปล่า ซึ่งความฮิตของประโยคนี้นะคะดังไกลไปถึงเกาหลีเลยค่ะ เมื่อลิซ่าแบล็คพิงก์ก็เอาไปสอนเพื่อนร่วมวงอย่างจีซูด้วยแล้วค่ะ
พายุหรือเปล่า พายุไม่น่ารักหรือเปล่า
ลุยหรือเปล่า
ลุยหรือเปล่า
พายุหรือเปล่า
ลุยไม่น่ารักหรือเปล่า
ลุยไม่น่า
ไม่น่ารัก
ไม่น่ารักหรือเปล่า
หรือเปล่า
พายุไม่น่ารักหรือเปล่า
น่ารักมากเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิ มาปิดท้ายกันในวันนี้นะคะกับข่าวคราวของคุณไกรสร
เออ ใช่ เป็นดราม่าที่ยังไม่จบสักทีนะคะ หลังจากก่อนหน้านี้ทางด้านของคุณมนต์ เมืองเหนือนี่ที่เป็นทายาทของเขาเนี่ยนะคะก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ว่าจะทวงชื่อคุณพุ่มพวงคืน
อือหือ ค่ะ
แต่ล่าสุดคุณไกรสรบอกว่าไม่สนใจ
อืม
ยาวยืดแน่นอนนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้นระหว่างคุณไกรสรแสงอนันต์และคุณหนึ่งจักรวาล ในเรื่องของการนำชื่อคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ไปจัดคอนเสิร์ตรำลึก ยี่สิบแปด ปี การจากไปโดยไม่ได้มีการขออนุญาตจากคุณไกรสรผู้จัดการมรดก แต่ทั้งสองคนนะคะก็ได้เคลียร์กันไปแล้วด้วยการที่หนึ่งจักรวาลออกมาโพสต์ขอโทษค่ะ แต่เรื่องของการใช้ชื่อพุ่มพวงในการจัดงานต่างๆ ก็ยังไม่จบ เมื่อคุณแตเมืองเหนือลูกชายของคุณมนต์ เมืองเหนืออดีตครูเพลงชื่อดังผู้ล่วงลับที่เป็นคนตั้งชื่อพุ่มพวงดวงจันทร์ก็ออกมาโพสต์ Facebook นะคะบอกว่าขอปกป้องชื่อพุ่มพวงแล้วก็ขอทวงทวงคืนชื่อด้วยไม่ต้องการให้มีใครฟ้องร้องใครอยากจบปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ขอคืนชื่อพุ่มพวงให้แก่วงการและก็แฟนเพลงด้วยค่ะ ล่าสุดหน้าคุณไกรสรแสงอนันต์นั้นนะคะหลังจากทราบเรื่องเจ้าตัวเผยว่าไม่ได้มีความรู้จักกับทางทายาทมนต์เมืองเหนือที่พุ่มพวงโด่งดังจริงๆแล้วเนี่ยขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายอย่างทั้งชื่อและความสามารถค่ะ
ทราบข่าวเหรอผมก็คิดไม่รู้สิผมก็ไม่ ก็ไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะมันไม่ได้มีอะไรอะไรที่มันจะไปคิดนะ ไม่รู้ครับไม่รู้
ครับ
ไม่รู้ใครผมไม่รู้ใครก็มีคนบอกเหมือนกันถามมาบอกเออถ้าการพระการสมมติว่าพระเนี่ยตั้งชื่อให้ใครสักคนหนึ่งเอาคนคนนั้นไปโด่งไปดังไปอะไรแล้วแต่เนี่ยก็อยู่พระบอกว่าเอาชื่อขึ้นมาได้ไหมล่ะพุ่มพวงสิครับที่ทำให้ชื่อทำให้ตัวเองดังพุ่มพวงดวงจันทร์อย่างเงี้ยก็ไม่รู้ถ้าใช้ชื่ออื่นดังไหมอันนี้ก็มันก็ไม่รู้นะคนพอพอมันเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์แล้วก็คือพุ่มพวงดังเพราะอะไรเพราะผลงานเพราะความเก่งกาจเพราะร้องเพลงดีเพราะว่า
ครับ
เอ่อร้องแล้วใส่อารมณ์ใส่จิตวิญญาณในการร้องเพลง ครูเพลงก็แต่งให้ร้องมันก็ประกอบกันนะก็หลายองค์หลายๆองค์ประกอบอะครับก็แล้วแต่ว่าใครจะคิดยังไง
ครับ
ชื่อก็มีส่วนนะชื่อก็มีส่วน
ครับ
แต่ว่าถ้าพุ่มพวงไปใช้ชื่ออย่างอื่นไม่รู้ พุ่มพวงหรือไม่เป็น <laughs> ไม่รู้ว่าจะยกยังไงนะเป็นกุหลาบเป็นดอกมะลิเป็นอะไรก็แล้วแต่อาจจะดังก็ได้ไม่รู้สิครับไม่มีเหตุผลที่จะไปบอกว่าอะไรทำให้ดังพุ่มพวงดังมาแล้วครับผมก็ไม่รู้นะว่าฟ้องร้องได้เปล่าต้องให้ฝ่ายกฎหมายฝ่ายกฎหมายมาดูมาดูนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่า ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้แม่พึ่งไม่ไม่กระเทือนเลยครับผมแม่พึ่งไม่กระเทือนเลยแม่พึ่งมาดังมายี่สิบแปดที่ขนาดนี้เนี่ยยิ่งยิ่งแข็งแกร่ง <laughs> ยิ่งแข็งแกร่งครับเพราะว่ามันจะมีพวกที่มันกับที่เราว่าจะอ้างว่าใช้ความรักอ้างว่าอย่างนั้นอย่างนี้สารพัดประโยชน์เนาะทำมาหามาหากินชื่อเสียงของคนอื่นยิ่งยงยิ่งยืนนานเห็นด้วยสิครับแต่ว่าคือการที่ทำให้มันถูกต้องสักหน่อยนึงจะเองไม่ได้ว่าอะไรเลยว่าคุณทำไม่ดีก็ได้แต่ว่าจิตสำนึกก็มันน่ากลับมาย้อนเหมือนเดิมอีกนั่นแหละก็ต้องมีจิตสำนึกบ้าง
คุณไกรสรขอบคุณมากครับคุณไกรสรครับ
ครับ
ติดตามต่อไปนะคะว่าดราม่าจะจบอย่างไรค่ะ
ค่ะยังไงวันนี้นะคะ เวลาหมดแล้วสามารถเพิ่มเพื่อนเรามากันได้นะคะใน ไลน์ แอดของเรานั่นเองค่ะ
ใช่แล้วนะคะรวมไปถึง Facebook ด้วยนะคะ Trendsight เอช ดี YouTube Channel ค่ะ TrueVisions Official นะคะแล้วก็พูดคุยได้ที่อีเมลด้วยด้านล่างนี้เลยนะคะรวมถึง True ไอ ดี ค่ะ
อืมแน่นอนเลยนะคะ วันนี้หญิงและนิวรวมถึงทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ